สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พามาเที่ยวชมแอปเปิลนะคะ ดูค่ะ ดกมากลูกใหญ่ๆนะคะทุกคน ชมบรรยากาศนะคะทุกคน ดูค่ะ ท้องฟ้า ลมแรงนะคะ ลมแรงมาก ทั้งลมทั้งฝน ต้นนา ต้นลูกพรุนเขาก็ออกใบเขียวหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าหน้าหนาว เดี๋ยวก็จะเหลืองใบเหลืองแล้วก็ร่วงนะคะ แล้วก็เป็นเวลานอนของเขา ดูค่ะ ต้นพรุนทั้งนั้นนะคะเนี่ย ต้นทาง ดูแอปเปิลนะคะทุกคนดกมาก ดูค่ะ ขนาดลมแรงนะคะไม่หล่น เยอะมากเลย ดูลูกใหญ่ๆงามๆนะคะทุกคน สวยงามมาก โอ้ รถไฟ พีเอช พีเอช ดูค่ะ โอ้ยแต่ละกิ่งนี่ดก ดกคักดกแน่พี่น้อง ดกอีหลีสวนตะวันบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ดกงามอีหลีค่ะ เบิ่งบ่มีคนมาเก็บกินเด้อนี่ งามคักงามแน่ เบิ่ง ดกอีหลีค่ะ <laughs> เออคนก็ คนก็ว่าแม่ใหญ่นี่เฮ็ดหยังน้อเดินถ่าย เดินถ่ายแอปเปิลนะคะ เดินถ่ายแอปเปิลถ่ายบรรยากาศ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งของเอ่ออพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน ดูค่ะ เบิ่งเบิ่งลูกลูกเขียวค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นสนค่ะ เดี๋ยวมีรถบอสิข้ามไปทั้งพุ่นเด้อค่ะ มีรถบอไปค่ะ ว้าวเครื่องบินค่ะทุกคนหลานเห็นเครื่องบินก็ว้าว <laughs> พาหลานมาเดินเที่ยวนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้ลูกเขียวเด้อค่ะ ดกเต็มต้นเต็มกิ่งค่ะพี่น้อง ว้าว นกอะไรน่ะ ทำไมสวยจังเลย พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นนกป่ะนั่นนั่นนั่น Se fuglen, skat. Se fuglen. Se fuglen der. Har du set den? Har du set den? ไปดูไปดูไปดูว่านกอะไรค่ะพี่น้อง งามงามเบิ่งค่ะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นั่นกินอยู่หันค่ะ นั่นนั่นนั่นไปแล้วโอ้ยเพิ่นมากินแอปเปิลตกติ เบิ่งค่ะเป็นพวงพี่น้อง โอ้ย ดกคักดกแน่ ดกอีหลี เตี้ยๆก็หลายเด้อค่ะนั่นเอิ้นเบิ่งค่ะ มันดกคักดกแน่ โอ้ย เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้อง อ่อนซ้อนหลายค่ะ อันนี้ก็ข้างทางรถไฟเด้อค่ะพี่น้อง หลายคักอีหลี เบิ่ง <laughs> เอาหลานมานำ เอาหลานมานำซูมให้เบิ่งบ่ได้ Kan du ikke stå her først, skat? Kan du ikke stå der? อุ๊บอู้ว่ะเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง เบิ่งดูค่ะพี่น้อง มันดกคักดกแน่ ดกอีหลีพู้นน่ะเป็นพวงอยู่ โอ้ย หลายคักหลายแน่พี่น้อง ป๊าด ข้างล่างก็มีเด้อค่ะนี่ เบิ่งดูค่ะ โอ้ย ดกคักดกแน่ค่ะพี่น้อง ไทกา come here come เบิ่งค่ะ หลานน้อย <laughs> อากาศหนาวเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ สิซูมทั้งพุ่นให้เบิ่งลูกแดงๆเด้อค่ะ พุ่นฝั่งตรงข้ามพี่น้องบ่แม่นมันดกน้อยๆเด้อพี่น้อง ดกหลาย So we come we come a bean we come we come a bean อ้าอ้าเบิ่งค่ะป๊าดสะออน สะออนแอปเปิลค่ะพี่น้อง เบิ่งลูกเขียว เบิ่งลูกเขียวค่ะพี่น้อง โอ้ย เต็มไปเบิด บ่มีคนมากิน ข้างล่างก็มี เดี๋ยวสิลองมาเก็บเบิ่งดู ว่ามันสิแซ่บบ่ มื้อนี้ยังเก็บบ่ทันได้เด้อค่ะ ข้าบักน้อย เอาบักน้อยมาย่างเล่นน้ำค่ะพี่น้อง รถไฟค่ะ ไปแล้ว เฮียโช พี่น้อง ไปหม่องใดก็มีแต่แอปเปิลค่ะ เบิ่งตอนนี้เห็นบ่ ใบไม้มันปิดอยู่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งค่ะ โอ้ย ดกหลายอีหลี เบิ่ง ปาด พุ่นน่ะค่ะ มีแต่แอปเปิล อย่าแอปอันนี้ต้นแดง อัน ต้นพุนลูกขาวค่ะ เบิ่งลูกแดง ปาดหลายอีหลีพี่น้อง หลายอีหลี บ่ได้มาทางผีจักเที่ยเด้อค่ะ มันอยู่คนละอยู่คนละทางกับไอ้ เอ่ออพาร์ตเมนต์ Vil du have æble? Jeg kan plukke en for dig. De her små der. ลูกเล็กอยู่ข้างล่าง นี่ ลูกเล็กอยู่ข้างล่าง โอ้ค่ะ Vil du have en? อ่ะ นะ ซัก อันนี้ก็เป็นคลองน้ำนะพี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ เบิ่ง เบิ่งเขากันไอ้นี่เด้อค่ะ กันไอ้กำแพง เป็นคลองน้ำเป็นคูน้ำเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งข้างในพุ่นค่ะพี่น้อง พุ่น เห็นบ่ เป็นลูกแอปเปิลบ่ โอ้ย มันหลายคัก สะออน My grandson <laughs> หลานชายกินแอปเปิลเก็บแอปเปิลให้ แดดออกก็บรรยากาศดีนะคะทุกคน Come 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 กัน มาแล้ว มาแล้ว สิแต่นุ่งที่แอปตาได้ด่ะ <laughs> พี่น้องเบิ่งค่ะ ป๊าดมันคือมาหลายแท้ เบิ่งค่ะ ดกดก เป็นพวงอยู่ ทั้งๆบ่มีเด้อค่ะ มีลูกสองลูก นี่ข้างล่างนี่ คลองน้ำ โอ้ยงามคัก คำ เบิ่งค่ะเบิ่งแอปเปิลเด้อค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำกันค่ะมื้อนี้ หาคลิปจงส่งเจ้านายอีกแล้วค่ะโอ้ยอยากไปเก็บเนาะเข้าบ่ได้เด้มีประตูหม้องพุ่น <laughs> เบิ่งเด็กน้อย <laughs> เด็กเด็กน้อยก็ย่างกินแอปเปิล <laughs> มื้อนี้ย่าบ่ได้กินเด้อค่ะคุณสีบานให้หลานกินแทน <laughs> โอ้ โอ้ยมันดกมันหลายอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ไปคำ Vi ska leva video ชมธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้องเมืองท้องฟ้าดูค่ะก็ยังลมแฮงอยู่ค่ะ อยู่หม้องนี้บ่ค่อยมีร่ม รถไฟมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง แล่นทุกสิบนาทีเด้อค่ะ รถไฟสิแล่นทุกสิบนาทีค่ะพี่น้อง น้ำก็ยังมีอยู่ คำ กา สีตะนุงคำดา ตะนุงคำดา คำ <laughs> เร็ว ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะคะทุกคนนี่เป็นโรงเรียนค่ะ กลุ่มเนเชียน เป็นโรงเรียน โห หลานบอกว่าโห ดกมาก แอปเปิล เยอะมากนะคะทุกคน ดูค่ะ ดูลูกแดง ตรงใบไม้นะคะสีแดงๆ โอ้ยน่าเก็บมากค่ะทุกคน ลูกขาวๆก็เยอะ โอ้ โอ้ค่ะ ต้นนี้มันหมดแล้วนะคะทุกคน นี่ต้นนี้ที่ดกๆเนี่ย เพราะว่ามันอร่อยค่ะ ต้นโน้นยังไม่หมด เพราะว่า คนไม่เข้าไปเก็บ ดูค่ะ ดกมาก มันติดกำแพงเขาเลยเข้าไปเก็บไม่ได้นะคะทุกคน นี่ กำแพง ติดกำแพงนี่ ดูค่ะ ยังเยอะอยู่ ดกมาก ผลไม้ฟรีโอ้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 ไอ้นี่ ทางโน้นยังไม่หมด ทางโน้นยังไม่หมด ต้นนี้เรี่ยมจริงๆค่ะทุกคนดูค่ะ ลอยขึ้นแล้วมันก็ขึ้นง่ายนะคะนะ เขาปีนเข้าไปขึ้นกัน นี่ ลอดใต้อุโมงค์ แย่ฮะ ลอด <laughs> ลอดใต้อุโมงค์ เสียงดังดูค่ะพอลอดมาแถบนี้ก็ให้แดงเลยทุกคน ดู มีแต่แอปเปิลนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะทุกคน โอ้ย เบิ่งพี่น้องมันคือดอกแท้พุ่นน่ะ โอ้ย ดอกอีหลี เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะแสบปะน้อตัวนี้ เบิ่ง โอ้ยหลายอีหลี เบิ่งข้างในพุ่นค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ ข้างในพุ่น นี่คนเข้าไปเก็บอยู่ แสบปะน้อนี่ คือดกแท้ ปาด หลายอีหลี สายกล้าเอาไหมลูก เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ยลูกนี่อยู่ตีเตีย นี่ โอ้ยเก็บพอถึงเลย โอ้ย โอ้ยมีใบมัน มีใบมันติดพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยซูมก่อนซูมก่อน ซูมก่อน อืม อืมหลานหลานก็ได้ เออว่าสั่น <laughs> กล่องกลับมาหากล่องกลับมาหาสวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ